สวัสดีที่ป่าอ้อยครับวันนี้เนาะพี่น้อง โอ้ยวันนี้นอนเว้นไข่แตกอะหยุดไม่ได้ครับพาพี่น้องมาเกาลงอ้อยเนาะ เลี้ยวเลี้ยวเกาได้เลยพี่น้องเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปป่าอ้อยจ้าเถื่อ อันให้เขาดูแลให้ให้คนตัดเขาดูแลให้ครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิเอาปุ๋ยไปฝากเนาะพี่น้อง ก็น้ำใจเล็กๆน้อยๆจักสิบปุ๋ยเนาะพี่น้องขี้หมูอัดเม็ดครับ เนี่ย บอกไปบอกมากกับมาขายของอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนเราเจอกันเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาเอาขี้หมูอัดเม็ดมาใส่อ้อยนะครับ พื้นที่ตรงนี้แปดไร่เราจะใส่แปดสิบปุ๋ยนะครับแปดสิบกระสอบกระสอบละยี่สิบห้าโลพี่น้องจัดไป ขอเน้นๆเต็มๆปีหน้าเขาว่าราคาอ้อยยังบ่ลงเลยพี่น้อง <coughs> เสียงอาจจะไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับเนาะ นี่ผานเกาลองอ้อยพี่น้อง อันนี้ ขอยืมขอเช่าเข้ามาก่อนพี่น้องเนาะตัวเองไม่มีครับเพราะว่าทำอ้อยแปลงเดียวเนาะพี่น้องอยู่ในการเรียนรู้ตอนนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับ อ้อย พันธุ์หยังกับมูฮู ฮูแต่ว่าพื้นที่มองนี่แปดไร่นี่ได้สามพ่วงบ่เต็มครับขาดอีกหกตันไปเอาฟังพุ่นอีกเนาะ พี่น้อง อันหลายๆคนบอกว่าเอาแนวเกาสปริงดีกว่าพี่น้องยามมันถึกต่อถึงหินถึงหยังมันเด้งออกเนาะพี่น้องเนาะตัวตัวนี้ก็คือตำตึงก็คือ ถ้าผู้ใดใจห้อนนี่ผู้ใดตีนผีเนี่ยจักหน่อยนี่น็อตขาดครับบ่ยัง เกาได้เลยพี่น้องเนาะ อันอันนี้คนดูแลให้เขาบอกนะครับก็คือบ่มีเวลาว่างไปเกาให้เด้อไปเกาเองยังตัดอ้อยบ่แล้วเลยหลายแปลงแห้งพี่น้องเนาะเขารับเหมาตัดหลายแปลง ผมก็ จูจะ เอาเลย ตัวนี้เป็น แอล ห้าสิบ ครับพอดีแห้ง เป็นรุ่นที่พอดีที่สุดนะครับผมเนาะ ป่าอ้อยแปลงนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูแลรักษาตอที่สองพี่น้องตอนแรกเราไม่ได้พาพี่น้องมาถ่ายคลิปเลยตอตอนนี้ อีกประมาณหนึ่งเดือนมื้อนี้มันที่สิ้นเดือนแล้วครับมันวันที่ยี่สิบเอ็ด เนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราเดี๋ยวผมจะลงคลิปวันจันทร์แต่ผมจะลงคลิปวันจันทร์เดี๋ยว ผมจะลงคลิปวันจันทร์ทุกวันศุกร์ จันทร์กับศุกร์นะครับผมฝากพี่น้องติดตามด้วยเนาะ อ้อยแปลงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่อยๆขี้หมูอัดเม็ดเราจะอัดไปเลย ถามว่าใจบ่ โอ้ยบ่ใจอย่างไรเนาะเขาว่าอ้อยราคาบ่ลงได้พี่น้องปีหน้า ลองมึงจักตั้ง <laughs> จะวูบ หรือจะอะไรหรือจะเป็นแบบไหนเนาะพี่น้อง เอา สามพวงก็พอแล้วว่าหลายขาดหกตัน ก็ ยัง ยังบ่ได้เคลียร์เงินยังบ่ได้เคลียร์บัญชีกันเลยครับเนาะเดี๋ยววันเคลียร์บัญชีไม่ไม่ขอถ่ายคลิปนะครับเนาะสวัสดีที่ป่าอ้อยวันนี้ เดี๋ยวเราไปเกาลงอ้อยกันดีกว่า ไปจวดจัดอาจารย์นักดนตรี ไปจะได้ แล้ววิธีเกาลงอ้อยมัน เราผมจะบอก ก็ประมาณนี้นะครับมันมีสองแขวพี่น้อง เกียร์สองพี่น้องเนาะ เก่งดึงๆอยู่โอ้ตายแล้ว นี่พี่น้องมันมันจะซ้ำร่องหนึ่งไหมพี่น้องเนาะมันจะได้ซ้ำหนึ่งร่องนะครับก็คือแลนวนไปแล้วก็ แลนวน วนไปซ้ำอีกร่องหนึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็สุดแล้ว ทั้งหนาลุยมาได้ครับ ห้อยเราชีพติดกระจุยกระจายเลยต่ออ้อยบอบอนาเสียหรอมั้ง เสียเสียไปหน่อยหน่อยเดียวซ้ำนี่พี่น้องเนาะ โอ้ยมันแมนแนวว่าแลนเกียร์สองเนี่ย เราจะเจอกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับพี่น้อง แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> เพราะว่าวันศุกร์เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมมันไม่มีเวลาว่างพี่น้องนี่เขาแลนซ้ำเหมือนสิครับเนาะ นี่ ก็คือลองต่อไปกับแลนประมาณนี้แหละครับแลนซ้ำมันจะซ้ำมาแถวหนึ่งน่ะ พี่น้องมันจะซ้ำ พี่น้องพ่อหูพ่อแนมเห็นบ่ครับ เนี่ย มันจะเนียนกริบเลย เดี๋ยวไปเบิ่งลองต่อไปพี่น้องจังสิเข้าใจเนาะอันนี้ห้อยมัน ผมยานรถมันติดผมเลยเอามาเก็บงานหมองนี้ก่อน นี่เบิ่ง นี่มันจะซ้ำแบบใดวะที่นี่มันจะซ้ำร่องนี่ครับนี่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 เห็นบ่นี่ห้อยเก่านี่พี่น้อง มันจะซ้ำไปร่องหนึ่งไหมพี่น้องเก่ามาแล้วมันก็จะซ้ำมาอีกร่องหนึ่ง นี่แหละครับประมาณนี้ นี่เห็นห้อยเก่าป่ะครับ ปวดก็เขา โอ้แลนตกลอง อ้อยฟุ้งมัน <laughs> นี่มันจะซ้ำมาอีก นี่เห็นว่า ห้อยเก่าไปแล้วมันจะซ้ำมาลองหนึ่งฟังนี่ยังไม่ได้เก่า